เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับที่แม่นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Etheria
自らの意志で
Restart นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาบอกไกด์สำหรับผู้เล่นมาใหม่นะครับ แล้วก็คนถามมาบอกว่าเฟย่ากับลีลีนี่สรุปดีจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้หมีก็ขออนุญาตมารีวิวแล้วก็บอกนะครับว่ามีอะไรดีบ้าง พอดีหมีโชคดีเปิดได้ สอง ตัวเลยครับ ยังไม่ได้รีเลยนะ แต่เปิดได้เลย อ่ะเรามาดูในส่วนเฟย่านะครับ
言っておく
เฟย่าถ้าไม่ตายก็จะมีในส่วนยิงหมู่ แล้วก็มีในส่วน buff นะครับ buff ก็จะมีบวก defense ครับ แล้วก็เอ่อมีโอกาสที่ทั้งหมดพันธมิตรสอง turn เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมก็คือการเพิ่ม stack นะครับ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนการมอบ attack เป็นเวลา สอง turn กับพันธมิตรเราก็บวก attack แล้วก็บวก def คือค่อนข้างทำให้ตายยากแล้วตัวนางก็มี ultimate ยิงหมู่ ถ้าเราเอามาคู่กับเลียเนี่ย คือยิง สอง skill ก็หายหมด wave เลยครับ ดีมาก อ่า ต่อไปในส่วนลีลี่ที่คนรับกันพันห้าถึงสองพันใช่ไหมครับ น้องมีเร่ง turn เร่ง turn นี่หายาก คือเริ่มมาน้องจะ buff เร่ง turn ทั้งปาร์ตี้เลยครับเลย เลยทำให้ฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบฝั่งตรงข้ามมากครับ เพราะว่า skill เร่ง turn เนี่ยแหละนะนะจากนั้นมอบ speed เวลา สอง turn แล้วถ้าเกิดสมมติอยู่ในสถานะเอ่อ twin tag เนี่ย ก็จะบวก cri damage ด้วยก็เอาไป combo กับตัว damage อย่างเลียนี่ แค่มีน้องเข้ามาเนี่ยหมีปาไฟทีนี่คือติด cri ที่เป็นหมื่นเลยครับ โดนหมู่แผบผ่านด่านง่ายมาก อันนี้ดีจริงนะดีมทิกอ่า สร้างความเสียหาย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็คือน้องก็จะมีในส่วน damage หมู่ด้วยก็เอามาช่วยเลียกับเอ่อเฟย่าด้วยนะครับ ส่วนตัว heal หมู่ไม่มีเอาตัวแจกได้เลยครับ อย่างน้องโดโลนะ อันนี้ก็มา heal หมู่หมีก็เต็มตลอดเนี่ย เนี่ยใช้แค่สี่ตัวแค่นี้ก็ผ่านเนื้อเรื่องได้สบายๆนะครับ เอาขออนุญาตบอกไกด์ผู้เล่นสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าเล่นยังไงนะ อันนี้เป็นขออนุญาตแบบพูดแบบสังเขปแบบง่ายๆเลยนะ อัพเลเวลก่อน สี่สิบ เสร็จแล้วก็อะไรครับ craft ของตรงนี้เลยนี่เราไปด่าน craft แล้วก็ craft level ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สี่สิบ ไป สี่สิบห้า อัพไปเรื่อยๆ เน้นตัวไหนก่อนเน้นเลียก่อนครับ เพราะว่าเป็น damage หลักอ่ะถ้าเกิดมีเฟจ้า ก็เอาเฟย่าต่อกับเลีย สอง ตัวนี้เลย แล้วก็เป็นในส่วนตัว sup อย่างลีลี่ตัว heal แค่ตัวนี้แค่นี้ก็ผ่านยาวแล้ว อันนี้เราพูดถึงแบบยังยังไม่ได้แบบไปลงดันแยกต้องเป็นธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาแบบว่าผ่านเนื้อเรื่องก็ใช้แค่นี้ครับผ่านยาวได้เลย อ่าต่อไปเป็นในส่วนโมดูลมันจะมีแจกอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อัพแต่ Attack ไปก่อนก็ได้ครับเนี่ยอย่าง Attack เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยบวกเยอะครับ ก็จัดให้น้องเลียไปก่อนเลยครับ มีไม่แน่ใจว่าอ่านเลียหรือเปล่านะ ถ้าถ้าผิดขออภัยนะครับ เดี๋ยวสาวกเลียไม่ถูกใจ <laughs> เนี่ย <coughs> เน้น crit rate ครับ เน้น crit rate กับเอ่อ Attack เปอร์เซ็นต์ไปก่อน เนี่ยนะ ถ้าเกิดเรามี crit rate สัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ติดง่ายแล้วครับ อ่าหมีก็ทำ crit rate ไปก่อน เห็นไหม crit rate หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สบายเลย นี่เอาโบนัส attack ครับเลียนี่เน้นแบบแรงๆไปเลยครับ เน้นแบบทีเดียวโดนทีนี่คือร้องกรี๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ attack เปอร์เซ็นต์เอาเยอะๆเลยครับ แล้วก็ crit rate ให้ติดสักหกสิบเจ็ดสิบแค่นี้ก็ผ่านยาวเลยครับ เรามีดูก่อนนะมีอะไรบ้าง def อ๋อ ถ้า def ไม่ต้องครับ อันนี้มันบังคับเป็น เอช พี อยู่แล้วใช่ไหมงั้นไม่เป็นไร เนี่ยหลักๆการเน้นเลียครับ แล้วก็ไปใส่เจ้าโมดูลเนี่ยสี่ตัวเน้นๆก่อนเลยครับ หาโมดูลมาใส่ให้ครบแค่นี้ครับก็ผ่านยาวได้แล้ว อย่าลืมอัพเลเวลโมดูลด้วยแต่ว่าในช่วงนี้ให้ลงแต่เลียไปก่อนครับ มันจะได้แบบเปี้ยงเดียวตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ศักยภาพก็อย่าลืมไปอัพด้วยนะครับ แต่ว่ามันต้องเปิดซ้ำนะ
楽し力がある
เพื่อนๆที่ที่ได้เลียซ้ำก็อย่าไปเสียใจนะครับ
自らの意志で確かな選択。
อ่ะแสดงว่าส่วนอัพน้องแมวครับ น้องแมวก็ช่วยตีด้วยนะครับ มีบท status ต่างๆ อย่าลืมหาน้องแมวซ้ำด้วยหลักๆเกมนี้ก็มีแค่นี้จริงๆ แต่มันอาจจะยังเปิดระบบไม่หมดนะครับ ก็อะไรประมาณนี้ไปก่อน อันนี้ต้องอันนี้หมีติดเลเวลมันต้องเลเวลสิบอะก็เดี๋ยวหมีค่อยฟาร์ม เอาไปว่าอันนี้เป็น guideline V V หนึ่งแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ เออเดี๋ยวหมีเป็นรีวิวด่านไหนสักด่านหนึ่งอ่ะเอาด่านบอสแล้วกันมา บอกเลยครับว่ามันมันง่ายจริงนะ มีลีลี่มีลีลี่บวกเฟจ้านี่คือเกมง่ายไปเลยครับ แต่ตอนแรกตอนแรกหมีเล่นตัวธรรมดาหมีต้องคิดก่อนนะ เออ อันนี้ไม่ต้อง auto นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นนะพอ buff speed ครับ เป็นไงน้องเลียว้ายเอาชัวเฮ้ย โดนเก้าร้อยเองเหรอ ปกติมันห้าพันอ๋อ อันนี้ด่านบอสนะ เฟจ้าเอาหนูเองค่ะ เออแต่เฟจ้าหมียังเลเวลไม่เต็มเลย แต่ก็ลงแรงครับ ลงประมาณแปดร้อยได้เห็นไหมเอ้ย อ๋ออ๋อตกใจ แล้วก็เอาพ่อหนุ่มรูปหล่อที่แจกตัวนี้ก็ได้ครับ มันมี buff คีก็ถ้าเกิดสมมติ เออเลียของเพื่อนๆมีค่าคีสัก ห้าสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบเอามาช่วย buff คีนี่ติดง่ายเลยครับ นี่ลีลีก็จะมีท่าตีหมู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวน้องแค่มา buff อย่างเดียวนะ ตัวน้องสามารถมีท่าหมู่ อ่านี่เฟจ้า buff ครับ บอกแล้วทีมนี้แม่งโคตรตึง เฟจ้าฟันดูดเลือดไอ้ไม่ใช่ไอเลีย หุยายโยโกโฮเคนโชเห็นไหมสี่พันตายหมดตี้เลยครับบายบายครับทีมนี้โอ้โห เล่นยังไงก็ผ่านบอกเลย โอ้โหเห็นไหมเลียตีแรงมากครับ วันนี้คือด่านบอสนะเนี่ยบอสแบบอ้าวเลเวลสิบแล้วอย่างนี้รออะไรครับไปลุยด่านกันดีกว่าอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตไป test ให้ดูอีก star เออเรามีแค่สี่ตัวนี้เราก็ผ่านยาวครับ บอกเลย เนื้อเรื่องไงก็จบครับแบบสบายๆนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป test star หนึ่งก่อนไป เดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปนะครับ มีคนถามบอกว่าเฮ้ยมีแล้วมีเล่นทุกเกมอย่างนี้มีเล่นไหวเปล่าก็พยายามอยู่ครับ พยายามครับ เพราะว่ายิ่งเราเล่นหลายเกมเราก็ยังเป็นที่รู้จักเร็วขึ้นนะครับ คนเราครับความพยายามอันดับหนึ่งครับ คนเรามีทุกคนสามารถมีได้คือความพยายามครับ นี่เลียปลาทีห้าพันครับด่านโอ้โหอะไรก็ผ่านหมดตอนนี้เฟจ้าแต่เฟจ้าหมียังไม่ได้อัพเวลยังไม่ได้อัพไอ้นี่เลยอะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปทำนะครับไม่งั้นจะได้ยิงสองทีตายหมู่เลยอะไรอย่างงี้ เออเฟจ้าเวลาโดนตีจะจะฮิวด้วยครับแล้วก็เวลาน้องตีก็จะฮิวด้วยครับคือมันช่วยกันซับดีมากอะตีเนี้ยอุ้ยนั่นมันฮิวสามพันเลยเหรอวะ ลิลี่ยิงเข้าไปครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอาจจะต้องไปอัพเลเวลให้มันขึ้นมากกว่านี้หน่อย อันนี้ลงไปแค่เลียตัวเดียวแต่เลียมันก็แบกสบายๆอยู่แล้วครับ โยกุโกเฮนโช เอาชีแวบโอ้ห้าพันหายหมด ตึงจริงๆตีนี้นี่ไง โหติดคีรัวเลยเพราะว่าหมีใส่เออโมดูลคีเข้าไปนะตอนนี้คีสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เจ๋งมากเลยครับอ่ะเอาเป็นการรีวิวเออเกมแล้วก็ไกด์สำหรับ guideline สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทำของทำอะไรในช่วงนี้ก็ทำไปก่อนแล้วก็เป็นการรีวิวเฟจ้ากับน้องลินลี่ว่าดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คนรับกันแพงอยู่นะครับก็ลองดูได้ว่าการเร่ง speed การ buff การโอ้โหตีหมู่ทุกอย่างครบเครื่องนะยังไงก็ต้องมีนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมใส่โค้ดกดขวาบนกดตั้งค่ามีโค้ดใหม่มาแจกเด้อเด้อนี่รหัสแรกรับนะครับวิธีรี ไอ ดี ขาย ไอ ดี บอกคลิปที่แล้วไปแล้วลองไปดูได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ